สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกันคือเก่าพี่น้องครับ <laughs> โอ้ แมงวันหลายเด้อพี่น้องครับ โอ้ย อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่มันก็ โอ้ ยังหลายอยู่พี่น้อง แมงวัน รู้สึกว่าช่วงนี้ก็ฤดูกาลมันแล้วเนาะ เริ่มหลายเด้แมงวันพี่น้องครับ อ้าย มื้อนี้เฮาก็ได้เป็นตับพี่น้องครับ สายจวดมาอีกแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> สายจวดพี่น้อง ตับ พี่ โอ้ เบิ่ง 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 อันนี้ผมซอยละ ถ้าว่ามันกินบ่เบิดพี่น้อง นี่ผมซอยพี่น้อง ตอน เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เน้นตับมื้อนี้พี่น้องครับ อันนี้ก็บ่แม่นว่าสิได้มาง่ายๆเด้อพี่น้อง ต้องสั่งจองเพิ่นพี่น้องครับ ถึงสิได้ มา มา พี่น้อง สายจวด พิกัดก็อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา <laughs> อ่ะ แก้คาวก่อนพี่น้อง บวกเข่งๆ จักบาทก่อน เต็มๆ เลยพี่น้อง เข่งๆ โบกเดียวก็พอละ <laughs> โอ้ โอ้ ทุกหม่องทุกแก่พี่น้องครับ มา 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 บ่ว่าอยู่ต่างประเทศเด้อพี่น้อง มา มา พี่น้อง เอา โอ้ ของแซ่บ ผู้ลางคนเพิ่นเห็นนั่นกินตำสินะ โอ้ย คึดฮอดบ้านเด้ เพิ่นอยู่ไกลครับ อยู่ต่างประเทศเพิ่น FC ก็ได้ แมงวันอยู่เนี่ย ได้มะระมานำมื้อนี้ บ่ไหว มื้อหนึ่งมันต้องอยู่แบบนี้ พี่น้อง ขนอุตัวบ่ แก้วมื้อนี้ คักขนาดเด้ ใส่บีพกพร้อม เปื่อยเข้าไปพี่น้อง <laughs> เผลอบ่ได้ครับ มันหลาย โอ้ หวานขนาดเลย เบิดเท่านั้นพี่น้อง ถ้าว่าได้กินอันนี้ล่ะ <laughs> พุ้นน่ะ มันสิหล่นออกจากบ่วงพี่น้อง พี่น้อง เบ้ย คุเรคุเรคนพี่น้อง โอ้ บอกไว้เลยว่าพี่น้อง นี่แต่ตอนสะใจเลยครับ <laughs> โอ้ แต่ละตอนพี่น้อง <laughs> สะใจเด้ ตอนนี้ทั้งปาดทั้งนั้นผมสั่งไว้เกือบๆ โลพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็เหลือ โอ้ สิเอาไว้เฮ็ดก้อยสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกคือเก่าพี่น้องครับ ผมสิเฮ็ดก้อยตับพี่น้องครับ เหลือจากนี้ครับ ใส่กับเนื้อน้อยหนึ่ง คลิปต่อไปพี่น้องครับ <laughs> เอา คลิปนี้ก็ถือว่าคักตลอดพี่น้อง คักอยู่ แซ่บ สำหรับสายจุพี่น้องครับ สายเนื้อ กับคนที่เพิ่นบ่มักเนื้อก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องครับ เพิ่นที่บ่กินเนื้อเนาะ อันนี้ก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะ มื้อนี้บ่าวเปี๊ยกก็ขอฝากคือเก่าล่ะพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเปี๊ยกครับ มื้อนี้บ่าวเปี๊ยกก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องครับ โอ้ แมงวันก็หลาย สวัสดีครับ